แล้วมันก็ดึกแล้ว แล้วมันก็มืดมาก งั้นเดี๋ยวฉันไปถามตำรวจ ตำรวจก็ทำมืออย่างเงี้ย มันเรียกเงินอะเราก็อะไรวะ พี่สาวอีกคนตะโกนมา ได้ที่พักแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สงสัยเนี่ยลิมูซีนโรงแรมโรลส์รอยนะ คันใหญ่มาก แล้วก็ผู้ชายที่มาด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่า you อย่ามาหาตำรวจแถวนี้ มันเรียกเงินทั้งนั้น สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ต ต้องนึกภาพว่าเวลาไปเที่ยวทีมันต้อง study หรือมันจะมีหนังสือ ถ้าสมมติว่าเราไปประเทศไหนเราต้องไปซื้อ Lonely Planet ประเทศนั้น แล้วก็เปิดเลยว่าอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงเล่มๆแยกเป็นประเทศประเทศไป เราก็เห็นพี่สาวเราซื้อ Lonely Planet ออสเตรียแล้ว เราก็คิดว่าเขาน่าจะ study แล้วว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไป แล้วก็ไปลงที่ออสเตรียกะว่าแบบเดี๋ยวพี่ฉันจัดการหมดเขาก็แบบไม่รู้เหมือนกันไปอะไรยังไง เอางี้แล้วกันเปิด map รถไฟใต้ดินนะคะฉันชอบสีม่วงอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย <laughs> คือจิ้มอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าอ่ะโซนนี้อยู่โซนนี้จิ้มไปสายม่วงแถวนี้ใช่ไหมอ่ะนั่งแท็กซี่เลยเพราะว่ามันดึกแล้ว พอไปถึงแท็กซี่พาไปปุ๊บ your hotel นั้น close down ปิด
โอ้ก็
คือ Lonely Planet ไม่
อัปเดต <chuckles>
อัปเดต <laughs> Oh my god ทำไงดีอะทีนี้จะไปไหนก็เลยเดินหาแถวนั้นอะว่าแบบมีที่พักไหมมันไม่มีแล้วมันก็ดึกแล้ว แล้วมันก็มืดมาก พอดีพวกร้านอาหารเริ่มปิดค่ะ เพราะว่าแถวนี้มีโรงแรมไหมเขาก็มองหน้าแบบ you จะหาแถวนี้เหรอ แหล่งตรงนั้นอะมันไม่ใช่แหล่งที่พักอะหรือว่าเป็นแหล่งแบบไม่
อืม
work อะไม่ดีอะอ่ะงั้นก็ไปถนนใหญ่ละกัน แล้วก็อาจจะไปหาแท็กซี่หรือหาอะไรให้เขาช่วยพาไปที่พักอ่ะเห็นตำรวจอยู่ไปกันสามคนนิดก็แบบงั้นเดี๋ยวฉันไปถามตำรวจตำรวจก็ทำมืออย่างเงี้ยมันเรียกเงินอะเราก็อะไรวะพี่สาวอีกคนก็ไปหาไปอยู่ตรงแถวโซนแท็กซี่โซน แล้วก็ตะโกนมาจะนี่ได้ที่พักแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สงสัยเนี่ยลิมูซีนโรงแรมเหรอโรลส์รอยเลยนะโรลส์รอยนะคันใหญ่มาก แล้วก็ผู้ชายที่มาด้วยเนี่ย ที่ขับรถเนี่ย ตัวสูงใหญ่แล้วก็หนวดเป็นอย่างเงี้ยหน้าแบบโหดมาก เราก็แบบ are you อะไรยังไง เขาก็บอกว่าฉันน่ะมี pension เยอะมี hotel เยอะ แล้วก็
Mention
เขาเรียกคำว่า pension เพื่อนพี่สาวก็เอาขึ้นรถ
Pension
แล้วก็ไปโดนคันโซลเขาก็บอกว่า you know how much this cost แบบรถคันนี้รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ เราก็ I know I know sorry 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 อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แบบ be careful เขาก็บอก be careful อะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่ะ แล้วเราก็คุยกับเขาไประหว่างทางบอกว่า เออทำไมหรอ you เป็นลิมูซีนหรอ you บอกไม่ไม่เขาบอก no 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 my business my business อะไรเงี้ย เราก็แบบ อ่ะ โอเค สักพักหนึ่งก็เข้าไปในซอย ซอยที่มันแบบมันมืดมากเราก็ไม่รู้นะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพาเธอไปที่พักละกัน you อย่ามาหาตำรวจแถวนี้ มันเรียกเงินทั้งนั้น แล้วก็แบบ you กันมาเป็นผู้หญิงสามคนอะอันตรายมาก
อา
you โชคดีมากเจอฉัน เราก็แบบโอ้ thank you thank you อะไรเงี้ย เสร็จแล้วพอเข้าซอยที่แบบมันแคบๆนิดนึงอะค่ะ ก่อนถึงโรงแรมเขาอะตอนนั้นน่าจะตี 1ตี 2อะคนโค้งแบบโค้งโค้งโค้งให้ตลอดทางเลย เราก็แบบทำไมเขาต้องโค้งอยู่ you รู้จักเขาเหรอ แบบ you know them เขาบอก many people know me เขาพูดอย่างนี้ many people know me I don't know them but they know me เราก็แบบอ๋อหรอทำไมหรอ ยังไงหรอ อะไรเงี้ยคือแบบไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเขาก็ไปจอดอยู่หน้าโรงแรมอันหนึ่งเล็กๆด้านหน้ามันดูเล็กเป็นทางเข้าเขาก็เลยบอกว่าฉันส่งอยู่แค่นี้อยู่แค่เอานามบัตรฉันอะไปให้เขาฉันโทรบอกเรียบร้อยแล้วอยู่แค่บอกว่าเนี่ยฉันให้พักที่นี่ด้วยราคาถูกราคาน่ารักเขาก็เห็นเราน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นผู้หญิงสามคนพอเข้าไปตรง
เด็กผู้หญิง 3 คน
reception reception บอกว่า oh you lucky see my boss เราก็แบบหรอเขาก็บอกว่าโอเค my boss ให้อยู่สองห้องนะเราก็บอกไม่เป็นไรเอาขอห้องเดียวเพราะเรามาสามคนขอเตียงเสริมแล้วก็ขอแบบหนึ่งห้องนอนพอเขาก็ให้เราอยู่ชั้นล่างเลยพอเปิดประตูเข้าไปฮัลโหล ที่พักดีมากสวยมากแบบสี่ดาวเราก็แบบฉันขออยู่ต่อ ฉันเอาสองห้องก็ได้แต่ฉันขออยู่3 วัน5 วันได้ไหมเขาก็บอกได้ได้ได้บอสฉันไม่ได้ว่าอะไรตอนเช้ามาปุ๊บมันคือใจกลางเมืองเวียนนาแล้วอยู่ตรงโดโม่เลยที่มันตรงกลางแบบตรงกลางกลางแบบเดินไปถึงแบบคาสิโดรมแค่2
อืม อืม
นาที
สรุปรู้ยังคะว่าเขาเป็นใคร?
ไม่รู้แต่มารู้ตอนแบบไปเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนออสเตรียแล้วก็บอกว่าเล่าให้เขาฟังเรื่องนี้เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งที่ทำเรื่องโรงแรม
อา
ระหว่างพักเราก็บอกเขาว่าขอเจอได้ไหมขอจะได้แบบขอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยทาง
ขอบคุณ
reception ก็บอกไม่ได้หรอกเพราะว่า he so busy เราก็ยังงงอยู่ว่า he so busy แต่ทำไม he มาเจอฉันตอนตี 1ณกลาง
Nowhere
nowhere
<laughs> จะโดนไถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็งงแล้วเราเขียนการ์ด
อืม
thank you เขาขอบคุณก็ไม่รู้จะถึงเขาหรือเปล่าอันนั้นเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าโชคดีมากเราก็แบบว่ามัน
อืม แต่จริง ๆ ก็เสี่ยงมาก
ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นมาเฟียแบบไหนหรือจะจับเราไปยังไงหรือแบบมิจฉาชีพหรืออะไรเงี้ยแต่เขามาด้วยโรลส์รอยเนาะก็สนุกดีก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่แบบว่าเที่ยวสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สำหรับคนที่จะไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษในปีนี้นะครับ และยังไม่มีผลคะแนน IELTS นะครับ มาเรียน Pre-Sessional English ที่ British Academic Center รีบมาสมัครนะครับ เพราะว่ากำลังจะเปิดวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ 9 สัปดาห์ที่ไทยสามารถเข้า UTOP ที่ประเทศอังกฤษได้ครับ University of Manchester University of Bristol University of Leeds Queen Mary University of London และอื่นๆอีกมากมายครับ อย่าลืมพบกันนะครับ ใกล้จะเปิดเรียนแล้วรีบมาสมัครกันเลย
แล้วหน่อยที่อยากฟัง